ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ 0 9 4 7 5 7 0 5 5 6 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่มาดูกันองค์แรกเลยพี่เนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่ นี่ครับพี่ อันนี้เนื้อว่านพี่ผมเอา600 2497องค์นี้เนื้อว่านนะพี่นะเนี่ยองค์สุดท้ายแล้วพี่ไม่มีแล้วนะ EP ก่อนขายไปแล้วนะพี่เนี่ยผมเอา600ครับ600 บาทจะพี่จ๋าหลวงปู่ทวด2497 600ครับพี่ปลายทางบวก50 บาททุกรายการนะครับพี่ แล้วผมมีพระบูชาสิงห์หนึ่งนะฮะองค์นี้สิงห์หนึ่ง นี่ครับพี่ องค์นี้สิงห์หนึ่งพี่ฐาน นี่ครับพี่ฐานบัวนี่ครับผิวพรรณสวยงามมากเลยครับพี่นี่ครับพี่โคตรเก่าเลยสวยมาก สวยมากครับ1,500ครับพี่ นี่ครับสิงห์หนึ่งครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ อุดก้นดินไทยจ้ะพี่จ๋านี่ครับ นี่1,500จ้ะพี่ สวยงามมากเลยจ้ะพี่จ๋า1,500 บาทนะคุณพี่นี่ครับสุดยอด สุดยอดเลยจ้ะพี่สวยงามมากครับหน้าตัก5 นิ้วครับพี่นี่ครับสิงห์หนึ่งครับหน้าตัก5 นิ้ว 1,500 บาทจ้าชอบพี่ทักมานะครับปลายทางบวก50 บาททุกรายการนะ เราดูก่อนครับพี่ นี่ครับพี่ นี่น่าใช้นะพี่นะฮะ มีดไม้ด้ามไม้นะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับ อันนี้มีดหลวงพ่อพิษนะพี่นะหลวงพ่อพิษวัดขมังนะพี่นี่ครับพี่หายากนะพี่นะนี่ครับพี่ หายากนะพี่นะนี่ครับ มีหลวงพ่อพิษครับยังมีร่องกลาง นี่ครับ ก็เก่าแบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับจานด้ามเต็มบอกเต็มด้ามพี่ จานมือ นี่ครับเต็มด้ามเลยพี่นี่ครับ ทั้งปอกพี่ ทั้งปอกเห็นไหม ปอกก็จานด้ามก็จานเต็มเลยครับพี่นี่ครับ หลวงพ่อพิษวัดขมังครับพี่ผมเอา900 บาท ด้ามนี้ผมเอา900พี่ นี่ยาวสัก9 นิ้วได้มั้งพี่ นี่ครับผมดูแล้วมันยาวกว่า7 นิ้วอะพี่ วันละวัดอีกทีนะแต่ ยาวกว่า7 นิ้วอะพี่ ผมดูนะกี่นิ้ววะเนี่ย จะวัดปั๊มนะครับพี่ อ๋อ7 นิ้วพี่7 นิ้ว ขอโทษทีครับพี่7 นิ้ว7 นิ้ว7 นิ้วถ้ารวมด้ามด้วย นี่ครับ12 นิ้วหน่อยๆตีว่า12 นิ้วพี่ ครับเนี่ยครับผมเอา1,000 เดียวพี่เอา900กว่า900พูดผิดเอา900 บาทครับพี่900 บาทครับปลายทางบวก50 บาทนะเหมาบ้านมาได้หลายเล่มเลยพี่หลวงพ่อพิษวัดขมังนี่ครับพี่นี่กระดูกกำช้าง นี่ครับพี่ นี่กระดูกกำช้างจ้ะพี่นี่ครับ มีหลวงพ่อเดิม นี่ครับพี่ นี่จับเงินเก่าๆนะพี่นี่ครับ มีหลวงพ่อเดิมครับ มีด้ามเดียวนะพี่อันนี้ด้ามมีด้ามเดียวนะไม่มีแล้วหมดแล้วพี่เนี่ยเอา600มีหลวงพ่อเดิมจะ600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับมีพระงานประกวดนะพี่มีหลวงพ่อกวยครับงานประกวดติดที่หนึ่งนะงานพิโลกครับพี่ อ๋อโทษทีครับไม่ใช่งานพิโลกอันนี้งานท็อปสิงห์บุรีพี่โต๊ะ28ครับมีพร้อมใบประกาศนะพี่นะผมเอา1,500นะพี่ ครับมีดหมอนะด้ามไม้ฝักไม้เป็นมีดปากกา โอ้จะแกะก็แกะยากอีกแล้ว นะครับพี่1,500ครับพี่ เอา1,500ติดวันที่หนึ่งครับพร้อมใบประกาศ นี่ครับพี่ นี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับพ่อกวย นี่ครับพี่ นี่ครับ 1,500 บาทจ้ะพี่ พร้อมใบประกาศจ้ะ 1,500 ครับปลายทางบวก50 บาททุก ปลายทางนะพี่นะ ดูก่อนพี่เอาตรงงานประกวดกันอันนี้โต๊ะพี่โลกครับพี่ นี่โต๊ะพี่โลกนี่พระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อชินเงินพิมพ์ฐานสูง นี่ครับพี่พระกุเมืองพิโลกครับนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ แบบนี้เลยพี่เนื้อชินเงินครับติดที่หนึ่งครับงานพิโลกครับ พิมพ์ฐานสูงกูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลบ พิษณุโลกครับพี่นี่ครับอันนี้ฐานสูงครับ เนื้อชินเงินผมเอา 2,500 บาทหรือราคายังไงนะพี่ทักมาคุยนะทักมาต่อครับแต่ผมเปิดไว้ 2,500 พี่ นี่ครับใบประกาศมาจะส่งตามไปทีหลังอันนี้ฐานสูง นะครับพี่ดูองค์มีฐานเตี้ย นะครับติดที่หนึ่งเหมือนกันองค์นี้ฐานเตี้ยเนื้อชินเงินนะ นี่ครับใบเสมาครับพี่เนื้อชินเงินจังหวัดพิษณุโลกครับ และติดงานประกวดที่พิษณุโลกครับพี่ในห้างท็อปแลนด์ นี่ สวยงามพี่ ก็เอา 2,500 เหมือนกันครับพี่นี่ครับเนื้อชินเงิน ติดที่หนึ่งครับพี่ นี่ครับพระกุนี่ดีทุกอย่างนะพี่ยิ่งคงกระพันชาตรีนี่สุดยอดเลยพี่ นี่ครับ 2,500 บาทจ้ะพี่ แล้วมีนี่ครับ ปากน้ำ เนี่ยได้มาแบบเนี้ย ครับ เนี่ยพี่พร้อมกล่องเลยนะ แบบเนี้ย นี่ ไม่อยากแกะพี่ กลัวจะ โอ้แกะได้แกะได้ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่น่าใช้นะนี่ครับเอา600พี่600 600ครับพี่600จ้าปากน้ำ600นี่ครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่600จ้า นี่ครับ ตับยาหม่องสีพุ่งหลวงพ่อท่าพี่อันนี้รุ่นแรกนะพี่นะยุคแรกๆพี่ดูจากความเก่าอ่ะ นี่พี่ นี่ขี้ผึ้งเขียวพ่อทาบ อันนี้ยุคแรก พ่อทาบพี่ผมเอา นี่พ่อทาบยุคแรก700 บาทนะพี่700 700พี่ยุคแรกนะยุคต้น นี่ ยุคแรกยุคต้นครับพี่ นี่ครับ เนี่ยพี่700จ้ะเอา700 บาทจ้ะพี่700นะจ๊ะพี่จ๋า ดูก่อนครับ อันนี้เหรียญ ปู่รอด เก่าๆแบบนี้พี่ปู่รอด แบบนี้เลยพี่ เลี่ยมเงินมาพี่ผมปู่รอด เอ้ยขอโทษทีไม่ใช่ปู่รอดพี่พ่ออี อาจารย์เอียดพ่อเอียนี่ครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน ทำสภาพแบบนี้เลยพี่แต่เลี่ยมเงินนะนี่ครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านจ้ะพี่แบบนี้เลยสภาพแบบนี้พี่ นี่ครับ นี่ 1,500ครับพี่1,500เลี่ยมเงิน1,500จ้ะพี่1,500ครับ นี่ครับ พ่อปานเลี่ยมเงิน1,500จ้ะพี่จ๋า1,500 บาทจ้ะ หลวงพ่อปานเลี่ยมเงินจ้ะ1,500 บาทจ้ะพี่1,500 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับวันนี้มีหลากหลายพี่อันนี้ตะกรุด มีตะกรุดด้วยนะพี่นะแล้วก็ ลูกประคำไม้พยุงนี่ครับ นี่ไม้พยุง นี่ครับ ซึ่งในรูปประคำไม้พยุงนี่ครับก็มีตะกรุดนี่ครับพี่ก็มีตะกรุดสองข้าง ครับพี่ในเส้นรูปประคำนะครับพี่และยาวมากครับพี่และยาวมากนี่ครับ แล้วก็มีพระ นี่ครับพี่ นี่ก็จะเป็นยอดขุนพลกุวัดไก่ นี่เนื้อชินเงินนี่ครับพี่ แบบนี้เลยพี่เนี่ยว่าเอา700 บาทพี่ไม้พยุง700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทนะพี่นะ นี่ครับพี่700 บาทจ้ะพี่ ชอบทักมาเลยนะพี่นะ700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะจ๊ะพี่ แล้วก็จะมีนี่ครับพี่เนื้อทองรูปบวบ ขออนุญาตแกะหน่อยนะผมเพิ่งได้มาเลยครับพี่เนี่ย นี่ครับแต่แป๊บนึงนะครับพี่ ชอบพี่โทรมาเลยนะ นี่ครับเนื้อทองรูปบวบ นี่เป็นพระล่วงนะพี่ นี่ครับ นี่พระล่วง เนื้อทองรูปบวบนี่พระล่วงจะพี่จ๋าเนี่ยเอา600นะน่าใช้มาก พระล่วงจะพี่จ๋าพระล่วงสุโขทัยจะพี่600จะพี่จ๋าเนื้อทองรูปบวบนะจ๊ะพี่นี่ครับ แล้วมีอีกหนึ่งองค์พี่อันนี้อยุธยาพี่นี่ครับ สามขา นี่อยุธยาครับพี่ นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่เนื้อทองรูปบวบ600 บาทนะพี่นะ600จ้ะ600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะ ไม่มีหลวงพ่อทารุ่น2นี่ครับ นี่ครับพี่เบาประกบ อันนี้600 บาทนะ หลวงพ่อทารุ่น2 600 บาทนะพี่นะนะจ๊ะแล้วก็มีหลวงพ่อทารุ่นแรกนี่ ครับ นี่เลี่ยมเก่ามาเลยพี่เลี่ยมเดิมเลย หลวงพ่อทารุ่นแรกครับ600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะครับพี่นี่หลวงพ่อทารุ่นแรกจ้ะ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600นะจ๊ะ อันนี้ผมมีพับปิดตาครับพี่แต่แบบนี้อันนี้ผมไม่รู้ที่ไหนจริงๆครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ เนี่ยเอา600ครับพี่ไม่รู้ที่จริงๆครับพี่ นี่ครับใครรู้ที่ก็ทัก มาได้ครับนี่พระเก่าแน่ๆครับ นี่ฮะ น่าจะพระดังด้วยนะแต่เราจำชื่อไม่ได้ครับพี่ นี่ครับ นี่600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะ นี่ครับพระร่วง สนิมแดงครับเลี่ยมเก่า นี่ครับพี่เอา600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะพี่นะ นี่ครับผมมีเขี้ยวเสือไฟพี่ แบบนี้เลยครับเขี้ยวเสือไฟครับนี่ครับ ผมเอา900 บาทพี่ จานเต็มองค์เลยนะ จานเต็มองค์เลยพี่เขี้ยวเสือไฟตัวนี้ครับ นี่ครับพี่ นี่ หลวงพ่อนกหลวงพ่อนก นี่จานเต็มองค์เลยเอา900พี่ นี่ จานเต็มองค์พระเลยพี่ หลวงพ่อนกหลวงพ่อนก นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ เขี้ยวเสือไฟหลวงพ่อนกครับพี่ หลวงพ่อนกจ้ะพี่จ๋าเอา900 บาทจ้ะพี่900 บาทจ้าโคตรน่าใช้เลยจ้า นี่ครับพี่แล้วอันนี้เป็นเขาควาย แกะ นะครับพี่ เอ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ใช่เขาควาย เขาอะไรเขา นี่ครับแต่ว่าเป็นเขาอะพี่เขาอะไรไม่รู้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยครับพี่นี่จับเงินนะ นี่จับเงินเลี่ยมเงินเนี่ยจับเงินเลยพี่ เป็นเขาแก่พี่แต่ไม่รู้เขาอะไรเอา600แล้วกันพี่ไม่รู้จับเงินนะพี่แค่จับเงินก็คุ้มแล้วแค่จับเงินก็สุดๆแล้วพี่ อันนี้คดครับพี่ อันนี้คดถั่วกลายเป็นหินแล้วพี่600เอา600 600จ้ะพี่คดถั่วกลายเป็นหินจ้ะพี่จ๋า นี่ตะกรุดหลวงพ่อทองสุข นี่ครับพี่วัดสะพานสูง นี่ครับพี่ นี่ครับเอา600พี่600 บาท600 บาทจ้ะพี่จ๋า600จ้า นี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ไปแก้ เก่าแบบนี้เลยพี่ไปแก้จ้ะ ไปแก้ ไปแก้เก่าๆแบบนี้ถักลายแบบนี้เลยพี่นี่ครับ ลายแบบนี้เลยพี่เอา600นะ600จ้ะพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะพี่มีหลวงปู่ทวดนี่ครับ ฝังตะกรุด2 4 5 6 7 8 9 ดอก นี่ครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดฝังตะกรุด9 ดอกครับ600 600จ้ะพี่จ๋า600จ้า600 บาทจ้า นี่ครับพี่พระนางตาเนื้อดิน นี่ครับพี่ นี่เอา600จ้ะพี่จ๋า600 600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะจ๊ะพี่ มีซุ้มกอครับพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยครับ พิมพ์มีกระหนกนะพิมพ์ใหญ่มีกระหนก นี่ครับ นี่เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะครับพี่ EP นี้ผมต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะจ๊ะ